สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูช่างนะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ช่างก็หาม โซลาร์เซลล์ขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะครับ หนึ่งแผ่นนี่ก็กว้างประมาณหนึ่งเมตร ยาวประมาณสองเมตร ก็ หามจากที่กองไว้แล้วก็ ส่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ต้องเจาะ หลังคานะครับ หรือหลังคาแล้วก็ตั้ง เป็น นั่งร้านนะครับ แล้วก็ส่งขึ้นมา คนที่ส่งขึ้นมาข้างบนก็รับนะครับ แผงแผงโซลาร์เซลล์นี่ก็ผมก็ลองไปขยับดูแล้วก็ ไม่หนักมากนะครับ แต่ก็ ต้องระวังเพราะว่าจะแตกได้นะครับ พอส่งขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะครับ ก็ใช้สองคนนะครับ หาม หามแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ ส่งขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ หามขึ้นไป ก็ บริเวณที่เรารื้อหลังคาตั้งนั่งร้านนี่ก็อยู่ตรงกลางอาคารนะครับ เพราะนั้นเราไปติดจากทางด้านบน ขวาสุดก็ต้องเดินไปนะครับ เดินไปเสร็จ แล้วก็เอาไปวางนะครับ ซึ่ง ขาตั้งนะครับ ที่จะยึดกับแผงโซลาร์เซลล์นั้น ผมได้ลงไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งคลิปนะครับ เขาก็ทำกันอยู่ประมาณสามวันนะครับ ไอ้ขาตั้งนะครับ วันนี้ก็เริ่มที่จะมาติด ติดแผงนะครับ นี่หนึ่งแผงนะครับ ที่ผมถ่ายมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่หามขึ้นมาส่งขึ้นมาแล้วก็เดินขึ้นมาถึงจุดที่จะติดตั้งเนี่ย ทั้งหมดนี้ก็หนึ่งแผงเท่านั้นนะครับ หนึ่งแผงเป็นแผงแรกเลยนะครับนี่ กำลังจะติดตั้งแผงแรกนะครับ หลังจากติดตั้งแผงแรกก็ ติดตั้งแผงต่อๆไปนะครับ ผมก็ทิ้งเวลานี่ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ วันนี้นะครับเขาก็ติดได้มา ก็เยอะพอสมควรนะครับได้ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ทั้งหมดที่จะติดตั้งก็ห้าสิบหกแผงนะครับ ห้าสิบหกแผง ซึ่งจะใช้ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ เราจะใช้แสงโซลาร์เซลล์นี้ไป สำหรับการติดตั้งแอร์นะครับแอร์ก็จะใช้ทั้งหมด อตอนนี้ก็ ประมาณหกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็น่าจะใช้ถึงเก้า แอร์เก้าตัวนะครับ ก็ได้คำนวณกันไว้แล้วนะครับ